ครับผม HEADHOTGAMING ครับตอนนี้อยู่เกม CookieRun เราจะมารีวิวคุกกี้รสมาการงนะครับแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงกลับของมาการงนะครับ ซึ่งเป็นคุกกี้ที่อลังการมากงานสร้างมากครับ ได้คุกกี้ตัวนี้มาทีเครื่องผมนี่แหลกเลย อัดคลิปแทบไม่ได้สักที คือคุกกี้เอฟเฟกต์มันเยอะครับแล้วบวกกับ เวลาอัดหน้าจอมันใช้เป็น Full HD ด้วยครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะกระตุกอยู่พอสมควร เพราะมันเสกเยลลี่มาเยอะๆแล้วบวกกับเน็ตไป on ฟีฟ่าไว้ ทำให้ค่อนข้างที่จะแหลกเลยครับ โอเค เดี๋ยวจะมาพูดถึงความสามารถครับ ความสามารถของคุกกี้นี่ก็คือเนี่ยครับ เอาพวกตัวกระจุกกระจ้อยเนี่ยครับไปเดินเล่นแล้วมันก็จะเสก กลุ่มเยลลี่ออกมานะครับบางส่วนนะครับ นี่ครับคะแนนเยลลี่ค่อนข้างที่จะสูงมากครับเพราะว่า combo bonus มันก็ให้คะแนนเยอะอยู่แล้วด้วย ส่วนสัตว์เลี้ยงก็เป็นเสกดอกไม้เหมือนกันครับ แต่ว่ารู้สึกสัตว์เลี้ยงจะเสกไวมาก แล้วเวลาเสกครั้งหนึ่งเราจะได้หัวใจด้วยพวกไอเทมต่างๆครับบางทีจะเป็น ไอเทมตัวใหญ่ไอเทมหมีสีชมพูเอ้ยสีหมีเหลืองดิโอเคไอเทมสีเหลือง หมีเหลืองโอ้โหเป็นไข้ทีแม่ง พูดไม่ชัดเลย โอเคครับนี่ครับความสามารถก็มันก็มีแค่นี้นะครับ นี่ครับ คะแนนก็ค่อนข้างที่จะไวมากเลย ก็เนี่ยครับความสามารถมันก็มีอยู่เท่านี้แหละ ใส่ม้าเขียวเพื่อเพิ่มคะแนนให้มันเฉยๆแต่คะแนนโดยรวมก็พอใช้ได้ครับอยู่ในโหมดพอใช้ได้ด้วยกัน ไม่ถึงขั้นดีมาก มาเล่นแก้เบื่อได้โอเคครับตกหลุมเอาไอ้เหี้ยลืมไปว่ามันมี โอเคความสามารถก็มีเท่านี้นะครับ เราจะไม่อธิบายไวอธิบายช้ามากเพราะว่า เน็ตค่อนข้างอืดกับวันนี้บอกเลย โอ้โหหลุดให้อีกด้วย เกมมึงก็ใจดีไป ไม่รู้คุกกี้แลนด์มันอัพแล้วเป็นอะไร เล่นหนึ่งตาแล้วก็หลุดตลอดเลย ก็เลยไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นเกมนี้อีกแล้วก็อาจจะปล่อยไปก็ได้แค่เข้ามารับเพชรตีวงตีวิ่งตีบวก รีคุกกี้ตัวละครใหม่ แต่ไม่อยากกลับมาเล่นแล้วรู้สึกน่าเบื่อ ของมันไม่ค่อยแจก บวกกับเราไม่ค่อยจะเติมเกมนี้ด้วย ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ละเกมนี้ ส่วนใหญ่จะกลับไปเล่นเกมเศรษฐีหรือเกมอื่นมากกว่าพวกฟีฟ่า เกมนี้ก็นานๆทีกลับมาเล่นโอเคเรามาพูดถึงวิธีการได้สัตว์เลี้ยงนะครับ สุ่ม20เพชรครับและ ไม่งั้นก็ไอ้นั่นครับเดี๋ยวก่อน ไปอัพสัตว์เลี้ยงให้เต็มทุกตัวก่อนนะครับก่อนที่จะมาไอ้นี่ต้องได้สัตว์เลี้ยงทุกตัวแล้วก็อัพเต็ม ทุกตัวนะครับเราถึงจะได้กลับมากันลองครับหรือไม่ก็ลองสุ่มครับเผื่อจะโชคดีได้แต่คงยากอยู่ แล้วก็คุกกี้ครับเมื่อเราได้สัตว์เลี้ยงตัวเมื่อกี้มาคือกลับมากันลองนะครับเราจะ ปลดได้ในทันทีแต่เราต้องเสียเงิน 100,000 นะครับในการซื้อตัวละครตัวนี้มา โอเค อีเวนต์คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเป็นอีเวนต์คอนเสิร์ตคือการเก็บ ตัวโน้ตที่มันอยู่ตามด่านนะครับ เก็บไปให้หมดนะครับ แล้วแลกของแล้วก็เป็น ภารกิจของมาการองครับ ก็เนี่ยครับ10เพชรฟรีๆ โอเค วันนี้ก็สั้นๆแล้วกัน ขี้เกียจง่ายๆขี้เกียจนี่แหละสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องสวัสดีครับ